สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 2JJ Channel นะฮะ กับพี่ใหญ่ของเรานะครับเคส มอเตอร์เกรดเดอร์นะครับเคสนะ 865B นะครับ จากฝั่งของอเมริกานะครับตัว 865B ยางก็ น่าจะ เท่ากับ 1,424เท่ากันนะครับ กับแคทนะครับแคทเตอร์พิล่า รูปทรงสวยงามนะครับ นี่มาลุย งานกัดนะครับงาน นี้ข้างหลังจะเป็น ripper นะครับ เป็น ripper ด้านหลังแล้วก็ นี่เป็นฟัน scarifier นะครับ ripper นี้ ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงใช้คว่ำลงมานะครับ ไปเราไปชมรถกัดกันดีกว่านะครับ ข้างหน้านะครับจะ กำลังกัดแก้ซอฟนะครับ ทำงานเลยทำงานเลย เราไปชม รถกัดนะครับ โอ้สวนยางนี่สวยเนาะ เป็นที่ไม่รกเนาะ สวยพอชอสกลนะครับ ทางหลวงชนบทนะ อันนี้จะเป็นรถ บดนะครับสั่นสะเทือน20 ตันนะครับ รถบดล้อเหล็กล้อเลียบนะครับ ซาไกนะครับ รถบดซาไก ตู้กระจกนะครับ ข้างในมีแอร์นะ แล้วก็จะเป็น WIRTGEN นะครับ W250 นะ เครื่องยนต์ Caterpillar 6 สูบนะครับ จาก แคทนะครับ มันร้องได้ด้วยนะ ขึ้นหัวโชว์หน่อย ยางใหญ่นะยาง สูงมาก น่าจะ1.50 เมตรได้นะครับ โอ้เสียงดังเลย โอ้ กัดลงเท่าไหร่เนี่ย 50 เซน ได้แล้ววะ พอดีเลย เดี๋ยวสุดพาร์ทแล้วนะครับ รอยกหัวกัดนะครับ รอดูนะฮะ ยก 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 สังเกตดูตรงนั้นนะครับ ยกขึ้นแล้ว ยกหัวแต่ยังไม่ยกตัวนะครับ เดี๋ยวสังเกตดู ยกตัวขึ้นแล้ว เป็นหลุมเบ้อเร่อเลยแบบนี้ ตกหลุม โอ้ ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็กัดกันไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะฮะ ฝากกดติดตามนะครับ นี่ได้มาอยู่กับงานกัด เราไม่ได้อัพคลิปลงนานแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นการล้างนะครับ ล้างหัวกัด นี่ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ